สวัสดีครับพี่ๆวันนี้พบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาอีกหนึ่งแปลงนะครับแถวบ้านต้อมนั่นก็คือหอมเก้าแปดหรือหอมฟุ้งนะครับก็อายุการเก็บเกี่ยวอยู่ร้อยวันนิดๆนะครับรวงนี่ครับให้ดูรวงเมล็ดยาวนะครับส่วนใหญ่แถวบ้านต้อมอ่ะเขาจะเริ่มทำสายพันธุ์ข้าวที่เอาไว้หุงกินเองแล้วหอมฟุ้งเนี่ยเขาเป็นสายพันธุ์ข้าวที่แถวบ้านต้อมอ่ะเพิ่งจะนำมาทดลองการปลูกดูนะครับแล้วจะเป็นยังไงกลิ่นหอมดีมากนะครับเหมือนอ่าที่ต้อมได้ดูนะคล้ายๆหอมปทุมอ่าใกล้ๆกันแต่หอมปทุมเขาจะยาวนานกว่าแต่หอมฟุ้งเนี่ย อ่าค่อนข้างที่จะเก็บเกี่ยวเร็วนะครับอยู่ตามฤดูกาลของเขานะครับแต่ต้อมมองดูนะค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับหอมฟุ้งเดี๋ยวอ่าได้เก็บเกี่ยวยังไงเดี๋ยวต้อมจะมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอ่าสายพันธุ์ข้าวนะครับที่สามารถนำไปรับประทานไปหุงได้เป็นข้าวอ่อนข้าวนิ่มนะครับนี่เขาเริ่มเหลืองแล้วนะครับนี่ อายุการเก็บเกี่ยวร้อยวันนิดๆนะครับก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ต้อมมองแล้วนะน่าลองทำนะครับต้นเขาสูงมากเลยดูดิครับนี่ สูงมาก หอมฟุ้งนะครับนี่ อันนี้ก็มีโดนเกี่ยวกับเรื่องของแมลงบั่วแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของอ่าหนอนกอนิดๆหน่อยๆนะครับอ่าโดนหนอนกอบ้างนะครับเนี่ยครับ เป็นสายพันธุ์ยอดนิยมในช่วงนี้แถวบ้านต้อมเลยนะหอมฟุ้งนะครับก็พี่ๆน้องๆท่านไหนที่เขาเรียกว่าอยากจะลองทำดูก็ลองศึกษาดูได้นะครับต้อมก็ยังไม่ลองไม่ได้เคยทำนะแต่ฤดูกาลหน้าน่าจะได้ลองทำ อ่าหอมฟุ้งนะครับเดี๋ยวอาจจะได้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับหรือพี่ๆน้องๆท่านไหนเคยทำแล้วก็ฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับว่าเป็นยังไงนะที่แต่ที่ต้อมได้ติดตามดูแปลงเนี้ย อ่าค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของอ่าโตเร็วนะครับแล้วการให้น้ำให้ยาเนี่ยต้อมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าฉีดยาใส่ปุ๋ยทั้งหมดกี่รอบเดี๋ยวจะสอบถามเจ้าของนาดูนะครับว่าอ่าฉีดยาใส่ปุ๋ยไปทั้งหมดกี่รอบแล้วนะครับวันนี้ก็อ่ามาอัปเดตเล็กน้อยๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะส่วนพี่น้องๆท่านไหนนะครับสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากแตกกอใบเขียวใบตั้งนะครับติดต่อสอบถามโดยอ่าทางข้อความต้อมดื้อ Channel หรือเป็นกำลังใจให้ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับในช่องทางของ YouTube นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก